ตอนนี้ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นงานครับ ทยอยเก็บของกลับบ้านกันครับ ชุด power amp ตัวนี้แนะนำเลยครับ ซื้อไว้ใส่ครับ เครื่องเสียงครับใส่ มิก ไมค์คอร์ดนะครับเครื่องปรุงใส่ตัวนี้ ซอยรักษา ไฟบ่ให้เกินให้ตกครับ จะเป็นผลดีครับ อุปกรณ์ของเราครับ save ไว้ ไฟมันจะบ่กระชาก ตัวนี้ 6-7 พันใช่ไหม แอม First Amp Pro FB 9D FXCD
ไป
ครับชุดนี้นะ เปลี่ยน6ใบครับ กลางแหลม C นี่พื้นที่งาน จะภาพมันอยากได้ตึบๆครับไปแล้วเบส6ใบ เดี๋ยวมีงานต่ออีกครับกติไทยให้เบิ่ง งานต่ออีกวันที่24ตุลาคมครับ มื้อนี้วันที่13ตุลาคมครับ งานด่วน แจกข่าวด่วนงานสีดำ ทยอยเก็บไปแล้วก็มาเก็บเต็นท์เก็บหยังซอยเพิ่นอีกครับ เก็บของส่ง ที่ยืมมา ซอยกันไปครับ
Stabilizer.
ถอยมาถอยมา ถอยมา ถอยมาถอยมา ถอยมา ห่างอยู่มา ห่าง ไปพุ่นเราตั้งลำไม่ ตั้งลำไม่แล้วก็เบียดไปทางนั้นนะ มาเลยมาเลย ตรงๆขึ้นล้อขึ้นล้อขึ้นล้อตรงๆขึ้นล้อบ่ มา มา ตรงๆมาเลย มาเลย มาเลย มาโอ้ ในห้องหลอมีบ่ล่ะ
เมียมันติดกิน มีกล้องอยู่
มันเร่งยาก
เมานี่คือ บ่มองนี่ ว่ามันดีบ้าบ้ากูชิม บอกมัน ว่า
ทางบนถนน
ยกไปนี่ ยังเอา เอายก วาง วางขึ้นก่อน ไปแย่งเอา ไหนวะ เอาขึ้นสองตัวครับเอาสามตัวก่อนเอาไปจ่อไปเอาขึ้นสามตัว เดี๋ยวผมไปยกขึ้นเครื่อง ไป เอา อย่างที่ผมไปท่าน มันนั่งดีวะ อีหยัง
เด็กครับ คัดตีนเป็ดไปบ่ได้หาคน
ตอนนี้ครับเก็บของเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็สิพากัน ยับย้ายกลับบ้านครับ พักผ่อน ลุยงานอื่นกันต่อครับมีงาน ให้งานหยังกันลุยกันต่อ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะบ่พลาดคลิปจากผมครับ ติดตามรับชมได้3ช่องทางครับ1 YouTube ป๋าร๊อคฅนทำเพลงครับ2 Facebook ป๋าร๊อคฅนทำเพลงแล้วก็ เพจ Facebook ครับ ป๋าร๊อคฅนทำเพลงแฟนเพจนะครับเพราะใจมันรักเครื่องเสียง ติดตามรับชมได้กันอยู่เรื่อยๆครับกับการออกงานออกพรรษานี่ก็คงจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆ นะครับ ล้อ มี6ล้อนี่ก็สบายครับ ของก็ไปทั้งรถเลยบ่ได้เอาลง มีงบมีหยังก็จังสิซื้อเพิ่ม ไปเป็นแยกชุด บ่ได้ขายก็บ่เป็นหยังครับรถผมก็ใส่อยู่ นี่ ยางงามๆเลยครับรถ สภาพนี่หาบ่ได้แล้วครับ เบิ่งรถซื้อเอียดเลียดขอบใหญ่นะครับ ซื้อเอียดเลียดกลับบ้านให้เก็บสีมาเรียบร้อย นี่แถบสะท้อนแสงพร้อมพูนแล้ว แบตเตอรี่2ลูกครับ เบรกลมพูนแล้ว เหยียบหัวซักจึกหัวซักจึก เบรกก็ได้ แมวหน่อยอยู่ใต้หกล้อ ประหยัดน้ำมันอยู่ครับ เพราะว่ามันเครื่อง110หนึ่งครับ ถึงบ่แห้งแล้วมันก็ไปได้ครับ ไปหันมาหนีได้มีระบบแอร์นะครับเนี่ยแต่ว่าผมบ่ได้ไล่น้ำยาเบิ่งแต่ว่ามีระบบแอร์มีครบทุกอย่างครับ ตอนซื้อมาเพิ่นก็บอกว่าให้มาไล่น้ำยาแอร์เอา มีระบบแอร์ครบนะครับ ใช้งานได้พร้อม ไปเดินทางกลับบ้านกันครับบัดนี้พ้อกันงานใหม่ครับ สวัสดีครับ